ทำผัดใส่เครื่องในไก่ เสร็จแล้ว ทุบกระเทียม ซอยตับ ตับไก่พี่น้อง ไปผัดค่ะ ลงหม้อก็สิคนโคเล่โคเล่พี่น้องจ้า อ้าว ขั้นตอนนี้ก็ใส่ผักเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า คนคนคนบาดนี้ รอผักสุก ในมัคคอน่า
อะไร เป็นอะไร ไอ้ดีลา
หน้าตาน่าทานบ่พี่น้องจ๋า ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ตักดูว่าผักสุกหรือยัง เริ่มได้แล้วพี่น้อง เอาซีมบาดนี้ โอเค ได้แล้ว ปิดเตา ก็เป็นอันเสร็จสิ้น น่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูค่ะ รอชมกันค่ะ